มรณธรรมคือคำที่ผมขยายไว้เมื่อตอนเช้าว่าหมายถึงสภาพความรู้สึกเบิกบานแจ่มใส ที่ได้เห็นการเกิดขึ้นสลายไปของสิ่งต่างๆในความหมายที่มันมีคุณค่าต่อการเรียนรู้ของเราผมจึงรู้สึกขำที่ตัวเองถอดนาฬิกาไม่ได้ แต่ก็ที่ขำก็คือสุดท้ายถอดได้เพราะมันรู้ใช่ไหมครับหรือผมขำที่ตัวเองลืมอย่างเงี้ยนะครับที่ผมชอบเล่าเรื่องลืมแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะลืมได้ง่ายขนาดนี้เข้าไปในห้องครัวแล้วก็ยืนหันรีหันฝางว่าเข้ามาในครัวทำไม เข้ามาทำไมยืนหันไปรอบหนึ่งก็ นึกไม่ได้ออกมาดีกว่า ออกมาที่นอกห้องครัวที่โต๊ะที่ตัวเองนั่ง ทำงานอยู่จึงรู้ว่าอ๋อตัวเองจะเข้าไปในครัวเพราะอะไรเพราะว่ามีถ้วยกาแฟ <laughs> ที่ กดน้ำใส่ถ้วยกาแฟไว้แล้วแต่ยังไม่มีช้อนคนน่ะ ก็เลยเข้าไปในครัวเพื่อจะเอาช้อนมาคนกาแฟนึกถึงภาพดิครับลุกขึ้นเพื่อจะเข้าไปในครัวเพื่อจะเอาช้อนหยิบช้อนมาหนึ่งคันเพื่อจะมา ชงกาแฟปรากฏว่าช่วงขณะเดินไปนี้มันเป็นแค่เสี้ยวนาทีนะครับลืมไปซะแล้วว่าตัวเองเข้ามาในครัวทำไมแต่ทันทีที่ผมนึกได้ว่าผมเข้าไปในครัวเพื่อจะหยิบช้อนผมก็หัวเราะกับตัวเองอย่างสนุกสนานว่าโอ้ดูสิมันช่างโอ้ชีวิตนี้ <laughs> มันคือมันมีความรู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ยั่งยืนจริงๆเลยนะครับและมันเป็นสิ่งที่เราจะไปยึดเหนี่ยวมัน ได้อย่างไรประมาณนี้ครับและความรู้สึกแบบนี้นะครับผมก็จะมันเป็นความรู้สึกที่แม้กระทั่งเวลาเราเจ็บป่วยนะครับที่สำคัญเวลาเราเจ็บป่วยถ้าเราเห็นความหมายนี้เราจะเกิดความรู้สึกเหมือนกับที่ คุณวี รู้สึกดีที่มีแก้วบางใบไม่แตก ทั้งที่มันน่าจะแตกให้หมดประมาณนี้แต่รู้สึกดีกับแก้วที่มันไม่แตกและความรู้สึกแบบนี้คือความรู้สึกที่ดีที่นักกีฬาฟุตบอลตราบใดที่ยังมีเวลาที่กรรมการไม่เป่านกหวีดจบเนี่ยครับเขามีความรู้สึกดีที่สำคัญนะสังเกตไหมครับยิ่งเวลาเหลือน้อยนักฟุตบอลยิ่งขยัน วิ่ง ไปทั้งสนามเลยนะครับวิ่งจนกระทั่งเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเวลามีค่าไงครับเวลามันมีค่าแล้วเวลาที่มันมีค่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าแพ้ชนะอย่างไรนะครับเกี่ยวว่าเขาต้องทำสิ่งที่มันเป็นคุณค่าของความเป็นนักฟุตบอลให้ได้ ถ้าสมมุติว่าเกมมันนำอยู่แล้วก็ยิ่งดีใหญ่ที่จะรักษาเกมนี้ให้เป็นอย่างนั้นต่อไปถ้าเกมของเรา พ่ายแพ้กับฝ่ายคู่ตรงข้ามเราก็พยายามจะพลิกฟื้นสถานะแบบนี้มันจึงทำให้นักฟุตบอลไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ของเกมเช่นไรจะไม่หยุดนิ่งเพราะเขายังถึงคุณค่าของเวลาที่มีอยู่ณขณะปัจจุบันตอนนั้น มรณธรรมก็คือจิตที่ยังถึงค่าของเวลาแห่งชีวิตที่มีอยู่ณปัจจุบันณขณะนั้นๆและรู้สึกดีกับสิ่งที่มันมีปรากฏอยู่ณขณะนั้นความรู้สึกแบบนี้จะเป็นความรู้สึกทำให้เราเนี่ยครับรู้สึกดีกับชีวิตไม่ว่าเราจะอยู่ในเงื่อนไขเช่นไรนึกถึงภาพนะครับนึกถึงภาพว่าถ้าแม้นว่าเราอยู่ในขณะช่วงสุดท้ายของชีวิต ไม่ว่าจะเจ็บปวดทรมานอย่างไรแต่รู้สึกดีที่เรายังสามารถรับรู้สัมผัสความเจ็บปวดนั้นได้ เพราะเดี๋ยวไม่นาน ก็ไม่สามารถสัมผัสรู้ความเจ็บปวดนี้ได้อีกแล้ว ในความหมายเช่นที่ว่านี้นะครับมันจึงเป็นความหมายที่เหมือนกับผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมเคยไปที่โรงพยาบาลศิริราชและคุณหมอซึ่งเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยมาปรารภกับผมว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งซึ่งมหัศจรรย์มากอยากให้ผมไปพบไปเยี่ยมด้วยผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อผมไปกับคุณหมอ ผู้ป่วยคนนี้เพิ่งทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จไปใหม่ๆนะครับตอนนั้นกำลังจะพยายามดื่มน้ำแต่ท่านก็ไม่สามารถจะดื่มน้ำจากแก้วซึ่งใช้หลอดดูดเพราะไม่มีพลังเพียงพอแล้วมือท่านสั่นๆพยายามจะแหงนหน้าขึ้นแล้วก็น้ำเทแต่ก็หกไปเกือบหมดนะครับเมื่อผมเห็นว่าผมบอกดื่มได้ไหมผมจะบอกไม่เป็นไรเขาบอกว่าอย่างนั้นเมื่อก่อนมันทำได้ดีตอนนี้มันทำไม่ค่อยได้แล้วและพูดไปด้วยความรู้สึกดีว่าเมื่อก่อนทำได้ดีตอนนี้ทำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ดีแม้กระทั่งตอนที่สนทนากันจึงรู้ว่าแกมีความรู้สึกที่ดีเช่นคุณหมออธิบายให้ผมฟังไปก่อนหน้านี้แล้วผู้ป่วยคนนี้เข้ามาสู่โรงพยาบาลโดยไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องสิทธิอะไรที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ แต่ท่านก็ พูดคุยว่า ปวดมากไหมก็บอกปวดมาก ต้องการยาระงับปวดไหมก็บอกต้องการถ้าได้ยาก็ดีแต่คุณหมออธิบายว่าแต่ถ้าไม่มีค่ารักษาพยาบาลนี้ไม่สามารถจ่ายยาให้ได้จะทำยังไงก็บอกก็ไม่เป็นไรก็ดี <laughs> แล้วไม่มียาทานแล้วมันปวดนี่ก็ไม่เป็นไรอยู่กับมันมานานแล้ว คือคำพูดของผู้ป่วยคนนี้มหัศจรรย์มากเลยนะครับมหัศจรรย์มากเลยนะครับและสุดท้ายเมื่อได้คุยกันจึงรู้ว่าแกเป็นคนซึ่งคงจะ ผ่านบ่มเพาะจนกระทั่งหยั่งถึงมรณธรรมที่ว่านี้ได้จริงๆนะครับเพราะเป็นความรู้สึกที่เบิกบานแจ่มใสกับสิ่งแม้กระทั่งรู้ว่าตัวเองไม่สามารถจะดื่มน้ำได้ตามปกติแต่ก็ยังพูดด้วยความรู้สึกดีว่าเมื่อก่อนมันทำได้ดีแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วคือมาคำยกแก้วน้ำขึ้นดื่มไม่ได้แล้วยิ่งพอคุยถึงเรื่องอื่นๆโอ้ยิ่งพอคุยถึงเรื่องเช่นพอผมถามถึงว่าได้ปฏิบัติธรรมภาวนาในรูปแบบไหนบ้าง แกก็ตอบบอกว่า ทำไมฝึกอยู่ทำทุกเกือบทุกรูปแบบฝึกมาหมดแล้วแต่ตอนนี้นะครับไม่มีรูปแบบแล้วลงมาสู่สนามแล้ว โอ้โหนึกถึงภาพนะครับตอนนี้อยู่ในสนามแล้วนะครับอยู่ในสนามแล้วไม่ต้องคิดถึงรูปแบบแล้วประมาณนี้นะครับแล้วแกอุปมาดีด้วยนะแกบอกแล้วคุณหมอถามว่าที่บอกว่าเป็นนายขมังธนูเป็นยังไง แล้วเขาคุยมาก่อนแต่ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงแกบอกว่า ผมต้องทำเหมือนนายขมังธนูซึ่งต้องมองไปที่เป้า อย่าวอกแวก แกพยายามแสดงท่าให้ผมดูด้วยนะ เล็งให้ตรงแกบอกว่าอย่างนั้นนะเล็งให้ตรงแกบอกอย่างนั้นนะครับความหมายของแกคือตอนนี้เป็นโอกาสนะครับที่แกจะทำจิตของแกเนี่ยครับไม่วอกแวกไม่หวั่นไหวแม้จะถูกความเจ็บปวด พยาธิสภาพเบียดเบียนได้เพียงใดนะครับแน่นอนนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้เขาคงไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วแต่พูดให้ฟังในความหมายที่ว่าในความรู้สึกแบบที่ว่านี้บุคคลผู้นี้ก็เป็นตัวอย่างของการหยั่งเห็นมรณธรรมในความหมายที่ไม่ใช่เรื่องของการที่จะเป็นความหมายของความขุ่นมัวเศร้าหมองแต่เห็นปรากฏการณ์ต่างๆเป็นเรื่องของการ ประจักษ์แจ้งเรียนรู้และผมเข้าใจว่าในกรณีที่ว่านี้จึงกลับมาสู่ประเด็นว่ามรณธรรมที่พูดถึงนี้จึงไม่เกี่ยวกับเวลาว่าเราต้องอยู่ในช่วงวัยที่เราชราแล้วหรือไม่เกี่ยวกับช่วงจังหวะชีวิตว่าเราต้องป่วยต้องมีความเจ็บปวดมาบีบคั้นแต่หมายความถึงว่าเรามีชีวิตอยู่นะครับและรับรู้อารมณ์และเกิดความเบิกบานแช่มชื่นกับอารมณ์ที่จิตเสพเสวยตอนนั้นเหมือนกับประหนึ่งว่าเราฟังเพลงหรือดูหนังที่เราดูซ้ำๆและรู้สึกดีกับสิ่งที่มันปรากฏแม้กระทั่งรู้สึกว่าหนังเศร้าโศกแล้วเราก็ร้องไห้และดีเหลือเกินที่ได้เช็ดน้ำตาและรู้สึกว่าอยากกลับไปดูหนังเรื่องนี้อีกซ้ำหลายๆครั้งอย่างเงี้ย